สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะครับ โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ สำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ พลังงานของเขาคนนั้นนะครับ อาจจะมีแนวโน้มของการที่เหมือนมีความรู้สึกที่อยากจะเข้าหากับตัวคุณมากขึ้นนะครับ มีความรู้สึกเหมือนมีเสน่ห์หลงไหลกับตัวเราดีขึ้น มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาได้พิเคราะห์พิจารณานะครับ โดยเฉพาะใครที่ห่างที่หายไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่เขาจะมีความคิดถึงคะนึงหา หรือมีความรู้สึกอยากจะคอมมิตเมนต์กับเราอีกครั้งหนึ่ง อยากจะมีการแบบเหมือนเข้าหาเราอีกครั้งหนึ่ง มันมีแรง passion มันมีแรงจูงใจ มันมีความรู้สึกในสิ่งที่เขานั้นได้แบบหูตาสว่างขึ้นน่ะนะครับ หลังจากที่เขาอาจจะดูแบบเหมือนห่างหายไปไม่ค่อยสนใจหรือไปดูไปสนใจคนอื่นมากกว่าตัวเราหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่กรณีของแต่ละคนเนาะ บางคนก็มีคู่กรณีที่สาม บางคนก็อาจจะไม่ได้มี อาจจะเป็นกรณีระหว่างเรากับเขาเท่านั้น แต่ว่าช่วงเนี้ยดูเหมือนเขาจะเอ็นเอียงมาทางเราดีขึ้น มีการที่อยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสาร อยากจะมี passion อยากจะมีความรู้สึก อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรานะครับ อะไรประมาณเนี้ยมากขึ้น อยากจะเคลียร์ในปัญหาสิ่งที่มันเคยมีมาในอดีตนะครับ เราก็อาจจะเป็นประมาณนี้ได้เช่นกัน หลายคนอาจจะอยากให้เขากลับมา หรือยังมีอีกบางส่วนก็ไม่อยากให้เขากลับมาอีก เพราะว่าบางคนก็รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันก็คงไม่มีอนาคต บางคนก็บอกว่าแต่ฉันยังรักเขาอยู่นะครับ ดังนั้นผมจะดูให้แบบกลางๆ ถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆ หรือแบบ เจาะกับดวงของตัวเองก็ลองไปดูดวงส่วนตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกของเขาเนี่ยขึ้นเป็นไพ่ หกเหรียญ หกเหรียญเนี่ยแปลว่าตอนนี้เหมือนเขาค่อนข้างดูหันเหมาทางเราดีขึ้น มีโอกาสที่เขาจะแบบมอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะให้เวลากับเราดีขึ้นนะครับ หลังจากอดีตอาจจะดูไม่ชัดเจน อาจจะดูเหมือนกับมีในเรื่องของอ่าความรักที่มันดูคลุมคลุมเครือเครือ มันดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับ มีไพ่ Devil เกิดขึ้น แต่ Devil เนี่ยมันมีสองความหมายนะครับ เชื่อไหมครับว่า Devil อ่ะมันมีความหมายที่ดีด้วย แต่ ดีในที่เนี้ยมันก็ยังดีแบบไม่สุดแบบมีมันดีมันดูดีแบบมีเงื่อนไขนิดนึงนะครับมันหมายถึงว่าตัวเราเองอาจจะดูดีมีเสน่ห์ดูมีในเรื่องของความหลงไหลกับเขามากขึ้นแต่ใครที่มีปัญหาเนี่ยในอดีตเนี่ยมันอาจจะปรับและเคลียร์กันได้เพราะว่าไพ่ Devil เนี่ยเขามากับไพ่ The Lover นั่นแปลว่าตอนนี้เขามีความรู้สึกมีความรู้สึกดึงดูดกับตัวเราดีขึ้นมากๆเลยนะครับมีความรู้สึกที่เขาอยากจะเหมือนกับเข้าหาเราอยากจะแบบตามเรามากขึ้นอยากจะแบบมอบสิ่งดีๆอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเป็นรูปธรรมกับในเรื่องของความสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้นนั่นเองหลังจากที่เขาได้แบบอยู่คนเดียวหรือตกผลึกแล้วมันมีความรู้สึกว่าเขามี passion กับเราอ่ะมันยังแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับใจเขาก็อาจจะอยากลืมคุณนะแต่มันอาจจะลืมไม่ลงนะครับหรือมันอาจจะยังมีความรู้สึกยังค้างคาใจอยู่ที่เขายังมีความรู้สึกดีๆความประทับใจแต่สิ่งที่เขาต้องไปอ่ะมันมีหลายร้อยรูปแบบบางคนก็ไปเพราะว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งนะครับมีแรงจูงใจหรือบางคนก็อาจจะมีเพราะว่าเรากับเขาอาจจะมีเคมีไม่ลงรอยกันในช่วงนั้นมันอาจจะเป็นประเด็นเป็นปัญหากันมันก็เลยทำให้ความรู้สึกระหว่างเขากับเราน่ะมันอาจจะมีแนวโน้มของการที่อาจจะดูมีปัญหากันในช่วงนั้นก็ได้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่บางครั้งเขาก็อยากเลิกหรือเราก็อยากเลิกนะครับไพ่มันสลับกันได้นะครับประมาณนั้นมันก็เลยพอได้เลิกกันแล้วหรือได้ห่างกันแล้วนะครับมันมีไพ่เดทเนี่ยเป็นไพ่สรุปเนี่ยบางคนอาจจะจบไปแล้วนะครับแต่มันมีอะไรที่ยังไม่จบก็คือความรู้สึกนะครับหรือ passion มันยังมีแรงดึงดูดมันยังมีแรงปรารถนาอยู่ถามว่ารู้ได้ไงว่ามันมีแรงคิดแรงปรารถนาก็ดูได้จากไพ่นี่แหละไพ่บอกว่านี่ หนึ่งไม้หนึ่งไม้มันแปลว่าอะไรครับหนึ่งไม้มันแปลว่า passion ที่ยิ่งใหญ่ที่เขามีต่อตัวเรา มันมีความรู้สึกอยากคุยมันมีความรู้สึกอยากติดต่ออยากสื่อสารกับเรามากขึ้นนะครับแล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญด้วยหนึ่งเหรียญแปลว่าความมั่นคงแปลว่าเขายังไม่แปรเปลี่ยนจากคุณถึงแม้เขาจะเลิกไปถึงแม้เขาจะเงียบไปหายไปนิ่งไปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในใจของเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับตัวคุณเพียงแต่ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่รู้สึกนะครับแบบรู้ตัวเองอะพูดง่ายๆเขายังไม่รู้ตัวเองว่าเขายังรักคุณมากแค่ไหนหรือเขายังมีความรู้สึกดีกับคุณมากแค่ไหนเขาอาจจะยังไม่รู้ตรงนั้นก็ได้มันก็เลยทำให้เขาเผลอใจนะครับเดวิลเนี่ยมันคือความลุ่มหลงความเผลอนะครับที่เขาอาจจะแบบ มีปัญหากับเราบ้างหรือว่าอาจจะแบบมีบุคคลอื่นที่ดึงตัวเขาไปบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเราก็เลยอาจจะทำให้มันมีปัญหาจนต้องห่างไปเลิกไปจบไปหรืออะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังมีความรู้สึกว่าเรายัง พอที่จะเปิดรับในเรื่องของความรู้สึกของเขาได้เนี่ยมันก็อาจจะยังมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นหรือมีโอกาสที่จะยังมีการที่เขาอาจจะ เขาเรียกว่ากลับมาหาเราในการ ให้คุณค่าให้สิ่งดีๆกับเราอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะมาขอโทษเราก็ได้กับในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้เหมือนเขาค่อนข้างที่จะ active กับตัวเราค่อนข้างเยอะไพ่ใบนี้หกไม้คือความ active เนาะอาจจะ active กับเรากับเรามากขึ้นแต่ว่าผมคิดว่าตัวคุณเองอาจจะยังแบบมีความรู้สึกตังหงิดใจหรือความรู้สึกที่ก็ยังรักเขาอยู่แหละแต่ อาจจะมีความรู้สึกที่เหมือนเด็กถือดาบอะ ก็รู้ยังรู้สึกงอนน่ะรู้สึกแบบเหมือนก็เมื่อก่อนเธอทำกับฉันไว้เยอะฉันก็มีความรู้สึกว่าฉันก็อาจจะเล่นตัวบ้างอะไรประมาณนี้ครับเท่าที่ดูเนาะบางคนก็อาจจะเป็นประมาณนี้ก็อาจจะแบบไม่อยากคืนดีง่ายๆหรอกก็ลองดูซิว่าจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนเหมือนยังยังจะแบบว่า จริงจังกับเราไหมที่จะกลับมาอะไรทำนองนี้ถูกไหมครับแต่ว่าไพ่ก็บอกว่ามีไพ่ The Sun มาด้วยนะ The Sun แปลว่าแสงสว่างแปลว่า อ่าอันเนี้ย อันเนี้ยมันคือ Devil Devil เนี่ยคือความมืดเนาะส่วนไพ่ The Sun เนี่ยคือแสงสว่างหรือไพ่ Death ก็แปลว่าความมืดเหมือนกันเพราะว่านิยามของไพ่เนี่ยนะครับมีอาจารย์คนหนึ่งบอกว่า ไพ่ Death เนี่ยคือไพ่ตีสี่ตีห้ามันคือมืดแบบกำลังจะสลัวสลัวแต่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยตอนเวลาหกโมงเช้าหรือเจ็ดโมงเช้ามันคือแสงสว่างขึ้นมาแล้วแสดงว่าเขาอะได้มองเห็นถึงสัจธรรมความรู้สึกที่มันเป็นความจริงหรืออะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆที่เขาอาจจะแบบเหมือนเห็นคุณที่ดีนะครับมากขึ้นเพราะว่าเขาอาจจะได้คิดได้ตกผลึกได้เข้าใจได้เรียนรู้อะไรกับในเรื่องของความรู้สึกกับ กับความรู้สึกของใจตัวเองได้แท้จริงแล้วอะมันก็น่าจะทำให้เขานั้นอยากจะมี passion เขาก็เลยเตอกับคุณมากขึ้นอยากจะกลับมาหาคุณมากขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้เก้าถ้วยมันคือความรู้สึกที่เขาแบบได้ยอมรับความรู้สึกของตัวเองดีขึ้นนะครับมีความรู้สึกที่ประทับใจกับตัวเราดีขึ้นมีความรู้สึกที่อยากจะให้ทุกอย่างนั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับที่จะทำให้เขากับเรานั้นลงตัวกันได้หรือประสบความสำเร็จในเรื่องของ relationship หรือในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันได้ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดไปข้างหน้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับก็โอเคเนาะ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเนาะก็ถ้าให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยแต่ถ้ามันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความผิดพลาดแต่ว่า mindset ความคิดสิ่งต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูไม่ลงรอยกันก็ค่อยๆดูกันไปแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งตัดสินใจถ้าคุณยังไม่มั่นใจและก็อย่าเพิ่งรับเขาเข้ามาในชีวิตถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจยอมรับกับเขาจริงๆให้เราลองศึกษาดูใจกันแบบห่างๆนะครับให้เด็กถือไม้ก็คือต้องลด passion ลงมาค่อยๆดูกันไปนะครับว่าเขายังจะสม่ำเสมอหรือเขายังจะมีความรู้สึกดีกับเราไปนานแค่ไหนนะครับประมาณนี้เนาะแต่ว่ายังไงไพ่บอกว่ามีโอกาสค่อนข้างเยอะอยู่ที่ความรักของคุณนั้นจะมี ความรักที่กลับมาแล้วทำให้เกิดความรู้สึกดีๆความประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกแรงดึงดูดต่อกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ